มาดูกันต่อนะครับคนลัคนาราศีกรกฎทีนี้เราไปเรื่องการงานกันบ้างนะครับการงานจะมีด้วยกัน2อย่างคือสำหรับคนที่ตกงานย้ายงานและก็คนที่เป็น SME หรือเจ้าของธุรกิจทีนี้เรามาดูพวกตกงานย้ายงานกันก่อนนะครับเนื่องจากดาวอังคารนะครับโคจรอยู่ในภพ นะครับคนรักคู่ครองนะครับอยู่ในราศีมังกรดาวอังคารจะอยู่ตรงนี้วันถึงวันที่1พฤษภาเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มต้นย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับอะไรต่างๆต้องทำให้จบภายในเดือนเมษายน ไม่สามารถลิงก์ต่อไปได้ถึงเดือนพฤษภาเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับดาวอังคารจะโคจรตกภพมรณะนะครับแล้วก็นะครับในเดือนพฤษภาเนี่ยดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มีเข้ามาถ้าใครตกงานอยู่ต้องคว้าเอาตอนนี้นะครับเดือนหน้าไม่ใช่เดือนที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะดาวอังคารเนี่ยพอโคจรเข้าไปอยู่ในราศีกุมเป็นมรณะกับเราเนี่ยทางภาษาโหราศาสตร์เราเรียกว่าเป็นพินทุบาท แล้วก็จะอยู่อย่างนี้นะครับตั้งแต่วันที่1พฤษภาไปจนถึงวันที่16มิถุนาก็ประมาณ45วัน46วันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการหางาน <coughs> ย้ายงานต้องเป็นช่วงนี้แล้วนะเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยนะครับโคจรเป็นทั้งอุดเป็นทั้งคาด เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เข้ามาจะเป็นงานบริษัทใหญ่บริษัทมหาชน นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับเพราะทับดาวอริ เป็นงานที่อาจจะต้องทำติดต่อกับ บริษัทใหญ่โต หรือทำงานเป็นเลขาหรือทำงานกับ เจ้านายหรือเป็นงานที่จะต้องเดินทางไปกับเจ้านายนะครับหรืออาจจะทำเป็นคู่บัดดี้ไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้ฉายเดี่ยวเหมือนที่ผ่านมาเพราะดาวอังคารกับดาวเสาร์นั้นนะครับโคจรถึงกันและดาวเสาร์เนี่ยมันแปลว่าหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นอาจจะมีคู่ buddy มี partner คอยทำงานด้วยกันในช่วงแรกตั้งแต่วันที่1เมษายนดาวอังคารนั้นเสวยโจโลฤกษ์นะครับและเสวยตรียางเสาอันเป็นฤกษ์ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่6เมษาก็ไม่นานนะครับ1ถึงวันที่6เมษายนนะครับไม่ควรสมัครงานหรือไม่ควรรับงานในช่วงดังกล่าวหรือไม่ควรจะเปลี่ยนงานในช่วงดังกล่าวเพราะดาวมันไม่ค่อยดีถ้าไปแล้วหรือย้ายไปหรือลาออกหรือทำอะไรในช่วงดังกล่าวเนี่ยอาจารย์ก็ขอทำนายว่างานที่เป็นเนี่ยมันจะ 1. เป็นงานที่มีปัญหาเยอะ 2. เป็นงานที่สังคมไม่ดี 3. เป็นงานที่ เราไม่ได้วาดหวังหรือคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้คือผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับเป็นไหมครับว่าตอนสัมภาษณ์คุยดีที่นี่เป็นอย่างนั้นดีอย่างงู้นพอเอาเข้าจริงพอไปเข้าจริงปรากฏว่ามันไม่ได้เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแม้จะเป็นบริษัทใหญ่หรือจะเป็นบริษัทมหาชนอะไรก็ตามยังไงอาจารย์ขอให้นะครับเริ่มงานหรือเข้าไปคุยงานหรือเริ่มสมัครงานเนี่ยหลังวันที่6เมษาไปแล้วจะดีกว่านะครับงานเนี่ย นะครับ ดีถึงดีมากเพราะเสวยภูมิปาโลเลิกนะครับแปลว่าเป็นงานที่อาจจะเป็นงานใหญ่งานผู้บริหารแล้วก็เป็นงานที่อาจจะต้องเดินทางนะครับถ้าเป็นงานเกี่ยวกับด้านการเงินหรือเป็นงานที่มีรายได้หลักแล้วก็มีรายได้เสริมมีค่าคอมมิชชั่นมีอะไรด้วยเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้เป็นงานหลังจากวันที่13เมษาไปแล้วนะครับ13เมษาไปแล้วเพราะว่าให้ดาวการเงินซึ่งเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรไปได้ตำแหน่งอุดด้วยเท่ากับว่าการงานเราก็ได้อุดแปลว่ายิ่งใหญ่การเงินเราก็ได้อุดแปลว่ายิ่งใหญ่ด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปอีกแล้วก็นะครับเป็นของแถมถ้าใครโสดนะ กรกฎคนไหนโสดแล้วย้ายงานหรือเปลี่ยนงานหรือมีเหตุจะต้องออกเดินทางไปทำงานต่างที่อาจจะเคยอยู่สาขา A แล้วต้องย้ายไปอยู่สาขา B อะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์จะเจอคนถูกใจมีสิทธิ์จะเจอคนรักมีสิทธิ์จะเจอคนมาชอบมาจีบในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้เป็นของแถมนะครับเพราะดาวการงานมันอยู่ในภพคนรัก ยิ่งอะไรครับยิ่งเดินทางบ่อยๆยิ่งไปนู่นมานี่ยิ่งเจอคนถูกใจยิ่งเจอคนรักแล้วก็เป็นไปได้สูงอาจจะเจอ เจ้านายใหม่ของตัวเองเนี่ยแหละจีบนะครับได้ผลได้ความยังไงก็ บอกกล่าวเล่าสิบกันบ้างนะครับแล้วก็นะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 23นะครับดาวโคจรย้ายออกจากภูมิปาโลเลิกแล้วนะครับ ไปเสวยเทสาตรีฤกษ์นะครับการงานในช่วงดังกล่าวจะเป็นงานต่างถิ่นต่างประเทศจะมีการเดินทางไปนู่นมานี่เยอะกว่างานในช่วงแรกนะครับประมาณ 3-4 เท่าแล้วก็จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการเงินแล้วก็ด้านเอกสารเพราะว่าดาวพุธนั้นจะย้ายโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานในวันที่ 19 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านะครับก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวแต่พออะไรครับ19 มาเนี่ยนะครับจะเป็นงานเอกสารงานติดต่อแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับการที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆไปนู่นมานี่บ่อยๆนะครับจะเป็นงานตรงนี้แต่ว่านะครับดูแล้วเนี่ยนะครับท่านจะต้อง มีความอดทนกับงานตรงนี้สูงเนื่องจากเป็นงานใหญ่งานหนัก นะครับหนักถึงหนักมากเพราะเนื่องจาก1มันอยู่ในธาตุดิน นะครับ2มีทั้งดาวพฤหัสเป็นคู่สมพล มีทั้งดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาแจมด้วยแต่ยังดีว่าในเดือนดังกล่าวเนี่ยนะครับดาวเสาร์ยังโคจรอยู่ใน นะครับวรโคตมนวางพูดภาษาชาวบ้านก็คือยังให้คุณอยู่เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เรื่องอังคารกับเสาร์เป็นคู่ทุกขลาภนิทานชาติเวรก็จะใช้ไม่ได้ในช่วงดังกล่าวนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับคนที่ต้องการหางานใหม่แล้วก็ย้ายงานนะครับหลังจากนั้นเรามาดู SME บ้างเนื่องจากดาวการงานในช่วงวันที่1จนถึงวันที่6นะครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีถ้ามีลูกค้าเข้ามาก็ให้ระวังนิดนึงว่าลูกค้าอาจจะบิดเบี้ยวสัญญาหรือโกงได้ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับในช่วง วันที่6จนถึงวันที่13พอดาวอาทิตย์ย้ายมาจะเป็นช่วง make money ทำเงินทำทองหาเงินได้ค่อนข้างเยอะเนื่องจาก SME นั้นดาวอังคารนอกจากเป็นดาวการงานและยังเป็นดาวลูกน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านจะรับลูกน้องก็ขอให้รับในช่วงวันที่6จนถึงวันที่19เมษาจะได้คนดีมีความสามารถแล้วก็ฉลาดแกมโกงแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังซื่อสัตย์อยู่นะครับก็จะเป็นถือว่าจะเป็นช่วงดีนะครับแต่เลยไปกว่านั้นเนี่ยนะครับยิ่งช่วงวันที่23ไปแล้วเนี่ยครับการันตีได้ว่าลูกน้องที่เข้ามาจะโมโหร้ายแล้วก็อยู่กับท่านไม่ได้นานนะครับถามว่าช่วงนี้สามารถ ก่อสร้างหรือขยายกิจการได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าดาวการเงินดีมากๆแม้ว่าดาวการเงินจะโคจรย้ายออกจากราศีเมษไปอยู่ในราศีพฤษภแล้วการเงินก็ยังดีอยู่เพราะมันย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะก็ยังหาเงินง่ายได้เงินเยอะเหมือนกันในช่วงดังกล่าว นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะครับเนื่องจากดาวราหูเดือนนี้ทั้งเดือน เดือนเมษาทั้งเดือนเนี่ยดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศ พอดาวราหูโคจรอยู่ในภพวินาศท่านก็จะต้องระวังนะครับอุบัติเหตุที่1ไม่คาดฝัน2กลางคืน3ทางเปลี่ยว4เนื่องจากมันเป็นดาวถ้าอยู่ในธาตุลม ท่านอาจจะต้องระวังการถอยหลังอย่างเช่นที่เป็นข่าวมาคืออะไรครับเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วรถตกตึก อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือการขับรถแล้วมันไม่มีสัญญาณไฟ รถจะเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวเลยมันไม่บอกเราหรือโดนรถตัดหน้าหรือ มีรถอยู่ในมุมอับแล้วเราขับไปแล้วเกิดไปปาดหน้าเขาเปลี่ยนเลนโดยที่เรามองกระจกแล้วไม่เห็นคือมันอยู่ในมุมอับแสงหรือมุมอับตรงนั้นเนี่ยทำให้เราไปเฉี่ยวไปชนกับเขาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นะครับระวังตรงนี้เยอะๆแล้วก็ชัดเจนว่า ถ้ามีคู่กรณีคู่กรณีจะเป็นเพศตรงข้ามนะครับหรือนะครับเหตุที่จะเกิดเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากเพศตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงที่จะต้องระวังคือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่2เวลา 6:52 น.นะครับอีกช่วงหนึ่ง ตั้งแต่วันที่17นะครับเวลา 12.45 จนถึงวันที่19เวลา 22.46 ช่วงนั้นดาวตัวท่านเข้าภพมรณะก็ต้องระวังอีกช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงวันที่27เวลา 7:15 น.จนถึง วันที่29เวลาบ่าย 2:38 นี่ก็เป็นช่วงที่จะต้องระวังนะครับสุขภาพนะครับเนื่องจากมันอยู่ในธาตุลมนะครับถ้าไปในไซต์งานก่อสร้างก็สวมหมวกนิรภัย นะครับแต่ถ้าไปในที่ไม่ควรไปนะครับควรเช็คสัญญาณมือถือควรเช็คแบตเตอรี่นะครับอย่าให้ไปเกิดเหตุแล้วแบตหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องความรักบ้างนะครับมีหลายคนแฟนคลับ love ของอาจารย์ยักษ์เนี่ยที่เป็นคนลัคนาราศีกรกฎบอกว่าอุ้ยอาจารย์ ในที่สุดดาวเสาร์มันก็มาให้คุณเนี่ยหนูจะนะครับมีแฟนแล้วใช่ไหมหนูจะเจอคนรักแท้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรามาดูกันปรากฏว่าในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวเสาร์ก็ยังคงเดินเร็วแล้วก็ยังเสวยโจโลเลิกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักที่เข้ามามันจะเป็นความรักแบบ ปุ๊บปั๊บเป็นแฟนกันจีบติดกันรวดเร็ว ฟุบฟับเลย นะครับวิบวับวิบวับนะภาษาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่อยากจะไปวิบวับโดนปิดการขายหรืออะไรต่างๆถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีก็อย่าไปอยู่ในที่ที่อยู่กันแค่2คนนะครับแต่ นะครับในช่วงนี้ท่านจะเจอ1คนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ2นะครับท่านจะเจอคนที่หมุนเงินค่อนข้างเก่ง 3ท่านจะเจอเงินคนที่มีรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมมีรายได้ หลายทางแล้วก็ดูตามนี้น่าจะบ้านรวย เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมาเป็นอุดนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ดูแล้วว่าเป็นคนที่ทำอะไรสำเร็จนะครับแต่ ถ้าจะแนะนำนะครับก็ถือว่า ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทั้งการเงินการงานคนที่เข้ามาช่วงนี้ถือว่าแฮปปี้ดีมากๆแต่จะฉลาด แกมโกง เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นพวกแนวใสซื่อเป็นผ้าขาวเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายก็พยายามคบกันนานๆอย่าไปปุ๊บปั๊บ แล้วเป็นแฟนกันเลยเดี๋ยวจะน้ำตาเช็ดหัวเข่าภายหลังแต่ถามว่า คนนี้เจ้าชู้ไหมอาจารย์ว่าเนื้อหอมมาก นะครับแต่เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยดูตามนี้เขาเป็นคนค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงแล้วกันนะครับช่วงที่ นะครับเป็นมุมไม่ดีนะครับจะเจอคนที่เขาเรียกว่า ไม่ ความคิดไม่ค่อยตรงกันนะครับก็จะเป็นช่วงแรกก็คือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่2เวลา 6:00 น 52 น.ช่วงที่2นะครับวันที่4เวลา 11.45 จนถึงวันที่6เวลา 15.01 นะครับเป็น2ช่วงที่ นะครับความคิดความอ่านจะไม่ค่อยตรงกันหรือบางทีเขาเรียกว่า เธอพูดอย่างฉันอยากไปอย่างตีความกันคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วงที่จะมีรักไม่แบบไม่เปิดเผยบ้างนะครับช่วงนั้นคือวันที่12เวลา 23.37 จนถึงวันที่15เวลา 04.58 นะครับช่วงนั้นจะมีเป็นรักแบบไม่เปิดเผยแต่ในช่วงที่นะครับเจอแต่คนมีเจ้าของแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันที่17เวลา 12.45 จนถึงวันที่19เวลา 22.46 แต่ช่วงที่ดีที่สุดที่ท่านจะได้เจอคนรักได้เป็นแฟนกันเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงวันที่22เวลา 10.13 จนถึงวันที่24เวลา 21.37 เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ดังนี้แล้ว22ถึง24อย่าอยู่บ้านครับออกไปทำงานออกไปเที่ยว ออกไปหาคนถูกใจมาคุยกันดีกว่านะครับ อ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับคนโสดทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วบ้างนะครับคนรักของท่านจะค่อนข้างที่จะ เอาแต่ใจตัวเองสังหรณ์แม่น อย่ามีความลับกับเขาในช่วงดังกล่าว แล้วก็มุทะลุดุดันนะครับอีกอย่างหนึ่งเรื่องงานของเขาเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มงานใหม่หรืออยากจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแต่ท่านต้องระวังสุขภาพของคนรักในช่วงวันที่ 13 เมษายนจนถึง วันที่ 30 เมษาเลยนะครับอุบัติเหตุที่เกิดคืออุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่อง การขับรถขับลา ความร้อนนะครับก็กลายเป็นว่านะครับเรื่องเงินดูจะไม่ใช่ปัญหาของแฟนท่านในช่วงนี้เพราะมีรายได้เสริมเข้ามารายได้หลักแม้จะติดขัดยุ่งยากแต่ว่ามีรายได้เสริมเข้ามาก็ช่วยได้หน่อยแต่ที่จะต้องระวังมากๆคือด้านสุขภาพของแฟนของพี่ปูพี่กรกฎ นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎเนอะจิตใจการเงินการงานความรักสุขภาพครบแล้วยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญส่งให้คนที่ท่านรักและหวังดีด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ